สวัสดีครับ ลุงหนวดเช่นเคยครับผม FC ทุกคน วันนี้ลุงหนวดขอเปลี่ยนบรรยากาศ พาเข้าครัวครับ เข้าครัวทำอาหารกัน วันนี้ลุงจะพาเข้าครัวทำเมนูทำแกงอ่อมไก่บ้านครับ ไก่บ้าน ให้ลุงสับไก่บ้านไว้ สับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีพร้อมกระดูกด้วย สับ มีเครื่องปรุงของเรา มีพริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดสดๆ เก็บมาจากต้นเลย แต่ตะไคร้เนี่ยแช่แข็งมา เก็บตัดมาจากไร่มาเมื่อปีกลาย แช่แข็งไว้ พริกก็แช่แข็ง มีกะปิ น้ำปลาร้า พริกสดครับ พริกสดแล้วก็มะเขือครับ วันนี้จะทำอ่อมไก่แบบสูตรบ้านๆ สูตรทางอีสานของบ้านลุงเอง เคยทำให้น้องกินตอนเด็กๆ ครับ ลุงเคยทำชอบกิน แล้วก็ผัก ผักของเราก็ผักชีลาว ผักกาด ผักกาดแบบผักกาดกวางตุ้งบ้านเราเนี่ย ลุงไปตลาดมาเมื่อวันเสาร์เนี่ยซื้อมาเลย ไป ยังไงก็ก่อนอื่นลุงขออนุญาตล้างผักล้างอะไร แล้วก็ตำปั่นเครื่องแกงก่อนเนาะ ค่อยมาดูรอบที่สองกันว่าลุงจะผัดทำแบบไหน รอติดตามนะครับผม รอติดตามครับ หลังจากล้างผักครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลุงก็หั่นก็ปั่นครับ ปั่นเลย ใช้ปั่นเอาเร็วกว่า ถ้าตำนี่ผมไม่มีเวลาแน่ กับกะปิ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ตะไคร้ ใบมะกรูดตรงนี้ ใบมะกรูดจะไม่ใส่นะ หอมมาเลย กลิ่นหอมคลุ้งเลยครับ พริกแห้งด้วย พริกแห้งก็มี ข่าตะไคร้ก็หอมแล้วนะ ลุงก็จะผัดฮะ ผัดให้หอมๆ ก่อนนะ แต่สไตล์อีสานที่บ้านลุงทำก็ไม่ผัดหรอก ใช้แบบคั่วเอา แต่ที่นี่ก็หม้อไม่มีครับ ก็เลยใช้ผัดเอาให้มันหอม ก็ดีกัน หอมๆ เลย อยู่เมืองนอกครับ วิถีลุงหนวดอยู่เมืองนอก ทำได้กินแบบนี้ก็ โอ้ บุญโขเลยครับ ครับ ไม่ค่อยจะมีเวลาทำกินอย่างนี้สักที วุ่นแต่งาน มีเครื่องแกงเครื่องปรุงเกือบทุกอย่าง อันนี้ก็ โอ้ ดีโขเลยครับ อันนี้ดีโขเลย ผัดให้หอม ฝรั่งไม่อยู่ด้วยวันนี้เขาไปทำงาน ถ้าเขาอยู่นะก็ไม่ได้ทำอย่างนี้หรอก กลิ่นเหม็นเขาบ่นครับ บ่นเลยแหละ ธรรมดาคนเขาไม่อยู่บ้าน กะปิน้ำปลาร้านี่ น้ำปลานี่ไม่ได้เลย เป็นอะไรที่ฝรั่งไม่ชอบ <laughs> แต่เราเนาะ ครัวคนไทยอะชอบ หอมๆไปเลยนะครับ รอสักพักก่อนเนาะ หอมได้ที่แล้ว ลุงก็ใส่ไก่ไปเลย ผัดให้หอมออกรสดีไปเลย ผงนัวกินในตัวด้วย น้ำปลาร้าหน่อย ใส่มากก็นัวนะ ใส่มากก็ไม่ได้ครับ เป็นเหม็น ฝรั่งเขาก็บ่น น้ำปลาหน่อยเนาะ กว่าจะใส่ผักชีใส่ผักลงไปก็เต็มกระทะพอดีอย่างที่ว่านะ ปิดฝาเอา รอให้ไก่สุกสักพักแล้วค่อยเอาผักลง โอ้ น่ากินไหมเนี่ย <laughs> ควันโขมงเลยครับ ไก่เริ่มสุกแล้วล่ะ เริ่มสุกแล้วทีนี้ รอสักพักนะ แต่ลุงก็จะเอาผักลง ผักลงนี่ก็เต็มกระทะเลยนะเนี่ย น้ำผักก็คงเยอะ เต็มเลย โอ้โห นะ เทน้ำออกก่อน น้ำเยอะเลย ปะโถ ปะโถ มะเขือ พริกสด พริกแดงทั้งหมด เต็มกระทะ ดูซิว่าจะละลายแค่ไหน สักพักก็ลงหมดนะ สักพักก็จะลงเองครับ เพราะผักยังไม่สุก ทำกินคนเดียวครับ คนเดียวกินได้เป็นอาทิตย์เลยนะ แช่ตู้เย็นไว้ดีๆ ครับ ใส่บรรจุได้กล่องครับ ภาชนะอย่างดี ไม่เสีย อากาศไม่ร้อน ไม่ร้อน คั่วไก่บ้านครับ สูตรของลุงหนวดจากออสเตรเลียครับผม จากเมืองนอกนะ ได้เท่านี้แล้วก็บุญโขแล้วเนาะ นะ รอสักพักนะ รอให้ผักมันยุบก่อนเนาะ ลุงคนให้เข้ากันหน่อยนะ เดี๋ยวยังไม่ชิมแล้วเป็นไงบ้างครับ มันจืด จืดจะเค็มเนาะ นะ ก็ใส่เกลือใส่นิด เกลือ กำลังได้ที่แล้วครับ กำลังได้ที่แล้ว ดูสิ โอ้โห สีสัน น่าทานไหม นี่ เดี๋ยวสักพักลุงจะปิดไฟแล้วนั่นเนี่ยนะ ผักสุกแล้ว แล้วรอชิมวันนี้ อ่อมไก่ครับ อ่อมไก่สับเป็นชิ้นๆ เลย ทั้งกระดูก ทั้งหนังติดไปด้วย แบบบ้านๆ สูตรอีสานบ้านของลุงครับ ขอนแก่นครับผม ตอนเด็กๆ ทำให้น้องทานอย่างนี้แหละ แต่ขออนุญาตชิมนิดหนึ่ง เข้าที่ละ อร่อย อร่อยเว้ย นะครับ ผมขออนุญาตหมุนกล้องให้ชมใกล้ๆ ก่อนเนาะ นี่ น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยๆ ครับ ได้เกือบเต็มกระทะ <laughs> ทานคนเดียวก็คงอาทิตย์นะครับ เก็บไปแช่ไว้ ต้องเย็นไว้ดีๆ อร่อยมากเลยครับ เราขออนุญาตทานข้าวก่อนนะ อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชมกันจนจบ <laughs> ครับ ของกินอีสานบ้านเฮา <laughs> อยู่เมืองนอกได้กินอย่างนี้ก็ดีแล้วเนาะครับผม ไป ขอบคุณนะครับ เราชมกัน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ